สวัสดีครับ พบกับแม็กโตออโต้คาร์นะครับผมวันนี้มีมานำเสนออีกแล้วครับผมกับรถครอบครัวนะครับผม7ที่นั่งนะครับขวัญใจใครหลายๆคนนะครับผมคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับผมทุกเพศทุกวัยนะครับผมชอบนะครับผมแล้วก็แนะนำกันมาว่าอยากให้หามาให้ชมกันนะครับกับคันนี้นะครับ Isuzu นะครับ mu-X นะครับปี 2018 นะครับผมสวยๆเลยตัวนี้ตัวบอดี้สีเดิมเลยนะเป็นสีเทานะครับผมสวยเลยนะฮะแล้วก็ตัวหน้าตาของเขานะในโฉมนี้นะครับผมมีปรับนะในตัวของกระจังหน้านะครับที่แบบมันดูมีความแบบเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะดูเท่ดูสวยด้วยนะครับผมในตัวนี้เลยสวยนะแล้วนะครับผมที่เห็นเลยหน้าตาของเขานะตัวนี้อยากให้ดูไฟหน้านะครับไฟหน้าตรงนี้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับมี daytime ด้วยนะครับผมด้านหน้าเลยนะครับสวยนะในตัวนี้นะครับผมแล้วก็เปิดกลางวันกลางคืนว่าตัวนี้ดูดีมีเสน่ห์นะครับผมตัวด้านล่างนะตัวของ ไฟตัดหมอกนี่เห็นไหมอยู่ด้านล่างเขายังมีคิ้วตัวของโครเมียมให้ด้วยนะเพิ่มแบบเป็นเส้นนำสายตานะให้ดูมีความแบบสวยมากขึ้นนะครับผมดูรับกันเข้ากับตัวของกระจังหน้านะครับผมหน้าตาโอเคเลยนะในโฉมนี้นะครับสวยเลยใครที่ชื่นชอบนะหารถอเนกประสงค์สักหนึ่งคันนะครับใช้สำหรับเดินทางท่องเที่ยวนะถูกใจทั้งครอบครัวนะครับผมมาสำหรับท่านใดนะครับที่มองหารถยนต์อเนกประสงค์นะครับสักหนึ่งคันนะมาดูได้เลยที่โตออโต้คาร์นะครับกับคันนี้นะ Isuzu Mu-X นะครับผมด้านนอกสวยๆแบบนี้นะตัวนี้นะครับมากับตัวของเครื่องยนต์นะครับผม 3.0 DDTI เลยนะครับโอ้โหนี่สภาพด้านในนะผมบอกเลยสวยมากนะครับผมตัวนี้นะครับผมมีแรงม้านะครับ177 แรงม้านะครับผมที่ 3,600 รอบต่อนาทีนะครับผมโอ้ยสวยมากสวยมากในตัวนี้นะครับให้แรงบิดสูงสุดนะครับถึง 380 นิวตันเมตรด้วยกันนะครับผมใครที่ชื่นชอบนะเรื่องของความแรงนะครับผมแล้วก็เรื่องของสมรรถนะต่างๆนะครับผมแนะนำเลยคันนี้ผมว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานมากๆนะครับ โอเคเลยป่ะเดี๋ยวเราไปชมนะครับผมในด้านของ รอบคันกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับแม่สวยจริง ป่ะตามมาเลยครับ ตัวนี้นะด้านข้างนะครับเรื่องของล้อนะตัวนี้เป็นล้อเดิมของ Isuzu เลยนะครับมีดิสเบรกตัวนี้ครบ4ล้อเลยนะครับผมสวยๆเลยนะครับแล้วก็แม็กตัวนี้ให้มากับขอบ18นะครับสวยนะตัวนี้ยางให้มากับปี 2022 นะครับดอกยางแบบหนาๆเหลือๆนะครับตัวรถยกสูงนะครับผมพร้อมลุยนะครับเรื่องของอุปสรรคเรื่องของแบบทางต่างๆนะครับรับรองนะครับแหม่สนุกขับสนุกแล้วก็เรื่องของการเดินทางนะผมว่าแบบลุยได้ทุกสภาพถนนเลยนะครับตัวนี้สวยนะแต่ตัวนี้เป็นตัวขับ2นะครับ ลุยได้นะครับ ตัวนี้นะที่อยากจะให้เห็นเป็นจุดเด่นเขาอีกตัวหนึ่งของกระจกมองข้าง นอกจากจะเป็นโครเมียมแบบมันๆใสๆเงาๆแล้วนะครับผมไฟเลี้ยวนะมาคือมาเลยมาเป็นก้อนเลยผมว่า ฝ่ามือนึง ตรงนี้นะครับผมแต่สวยนะในตัวนี้ใครที่ชื่นชอบแบบไฟเลี้ยวใหญ่ๆจัดๆแบบหนักๆนะแล้วก็เห็นชัดๆนะแนะนำเลยนี่ตัวนี้นะครับผมสวยดีนะครับในส่วนของตัวนะครับตัวรถนะครับสวยนะกุญแจตัวนี้เป็น smart key แล้วนะครับเปิดปิดง่ายนะครับรอยขีดข่วนรอยอะไรตรงนี้แบบไม่มีให้เห็นเลยนะครับรถมี rack พร้อมนะตัวนี้เดินทางนะครับพร้อมเดินทางออกทริปนะครับผมแล้วก็พร้อมที่จะแบบบรรทุกในเรื่องของสิ่งของด้านบนนะครับก็ต้องมีมาให้นะครับผมตามสไตล์ของรถ PPV นะครับแล้วก็ในตัวของด้านล่างอยากให้ดูจริงๆตัวนี้ของบันไดนะครับผมสวยงามนะสภาพสวยนะครับแล้วก็เขามีขอบเป็นตัวของสีเทานะครับผมชายนะครับเป็นตัวสีเทามาให้ดูมีมิติมากขึ้นนะแล้วก็ดูให้แบบตัวรถนะครับมีเรื่องความแตกต่างเรื่องของแบบสีสันเรื่องของเฉดสีในตัวนี้คนละสีกับตัวรถนะออกเป็นแบบเทาเข้มๆนะครับสีเดียวกับในตัวกระจังหน้าข้างหน้านะครับผมสวยเลยนะฮะ สวยจริงสวยจริงใครที่แบบชอบอยู่แล้ว หรือใครที่แบบชอบ isuzu อยู่แล้วชอบแบบ isuzu Mu 7 mu X อยู่แล้วนะครับลองมาตามคันนี้ดูนะสำหรับในตัว mu X ด้านท้ายดูตัวสปอยเลอร์ด้านบนกันหน่อยนะครับผม รูปแบบโอเคเลยนะ ดูสวยนะครับ แล้วก็มีฝังในตัวของไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ที่ด้านบนนี้นะ งามๆเลยนะครับผมเนียนๆสวยๆนะครับมีช่องนี่เล็กๆนิดนึงตัวนี้เป็นแบบฉีดกระจกนะครับด้านท้ายนะครับผมไล่ฝ้าทุกอย่างครบนะที่ปัดทุกอย่างครบเลยนะครับผมแล้วก็ดูไฟท้ายของเขาเห็นไหม มีความเรียวมากขึ้น ดูสวยขึ้นนะดูแบบใหญ่มาแล้วก็ปั๊บเรียวเข้ามาจบกันแบบเล็กๆนะครับสวยนะสวยใสนะครับผมไม่มีแบบรอยขูดรอยขีดเลยนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันในตัวของด้านท้ายนะครับผมกันชนท้ายนี่เห็นไหม ดูสวยเลยนะตัวนี้นะครับสีเดียวกับตัวของกระจังหน้ารอบคันแล้วก็ในตัวของชายในตัวของบันไดด้วยนะครับให้เรื่องของว่าความแตกต่างของเฉดสีนะผมว่าตัวนี้ดูสวยดูเท่ดีนะ เดี๋ยวลองเปิดดูด้านในกันบ้างประตูนะครับตัวนี้ไม่ใช่อัตโนมัตินะ แต่พื้นที่ด้านท้ายขอบอกเลยครบใครที่ชื่นชอบอยู่แล้วนะครับใครที่แบบ ชอบแล้วก็ love กับในเรื่องของการแบบปรับเบาะนะครับผมที่ไม่ได้เสียพื้นที่นะครับด้านท้ายนี่ตัวนี้มาให้สวยๆเลยนี่ปรับเบาะแถวที่3พับให้แล้วนะพื้นที่ด้านท้ายนี่กว้างๆเลยนะครับความจุเขาแบบโอ้โหมโหฬารมากใหญ่ใหญ่มากนะครับแล้วนอกเหนือจากนั้นในด้านท้ายเขายังมีแบบพวกกล่องเก็บของต่างๆมีให้ในแบบระดับที่เราสามารถแบบหยิบจับหรืออะไรได้ง่ายด้วยนะครับในตรงนี้ สวยนะในตรงนี้ด้านท้ายเรื่องของแบบการเกี่ยวนะครับหูยึดต่างๆมีให้นะครับครบๆเลยนะครับสำหรับในเรื่องแบบการเดินทางมันเป็นรถท่องเที่ยวนะครับรถใช้งานรถอะไรอยู่แล้วนะครับนี่ช่องท้ายมีตัวนี้ให้ นี่ power outlet ให้นะครับผมตัวนี้ 1 จุดนะครับสำหรับในด้านท้ายใครที่แบบตั้งแคมป์หรือใครที่แบบเรื่องของแบบกิจกรรมต่างๆต้องการแบบไปออกค่ายแล้วก็แบบออกเดินป่าเดินเที่ยวนะโอ้ตัวนี้ผมว่าครบครันนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานของครอบครัวจริงๆนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายกันนะครับเอ้ยด้านในหลังพวงมาลัยกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับแวบมาชมด้านในกันว่าเป็นยังไงบ้างว้าวความรู้สึกแรกเลยจากนะครับที่เข้ามานั่งนะที่ผมชอบนะตัวนี้คือทัศนวิสัยท่านผู้ชมเพราะว่าในตัวคอนโซลเขาอะ ปกติเราจะเคยเจอแบบตรงๆใช่ไหมอันนี้มันดูมีความลาดลงมานะมันเลยไม่ค่อยแบบบดบังในเรื่องของแบบสายตานะครับด้านหน้าเท่าไหร่นักนะครับผมสวยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าตัวคอนโซลเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอเคเลยนะสีดำนะครับเท่าที่แบบจับสัมผัสตอนนี้คือสวยงามนะครับผมไลท์ในเรื่องของแบบรอยขีดข่วนนะครับผมแล้วก็ดูค่อนข้างที่จะมีความแบบใหม่นะครับแล้วก็สวยมากๆเลยทีเดียวนะครับผมมีช่องเก็บของตรงนี้นะครับผมสวยดีนะครับก็ใช้พื้นที่ด้านหน้าให้เกิดประโยชน์นะให้เป็นประโยชน์นะครับที่ผมชอบอีกส่วนหนึ่งในตัวนี้ที่เห็นแล้วโถพวงมาลัยนะครับสวยงามเลยเป็นหนังสีดำนะครับผมแล้วก็เป็นด้ายออกสีเทาๆนะครับผมในตอนนี้สภาพสวยเลยนะแล้วก็เขามีเล่นในเรื่องของแบบสีสันแล้วก็ dynamic นะครับผมเรื่องของแบบชิ้นส่วนต่างๆที่แบบคนละวัสดุกันนะครับผมแล้วพอมันลงตัวออกมาแล้วด้านหน้านี่คือแบบสวยงามมากเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะโลโก้หรืออะไรต่างๆทุกอย่างครบๆเลยสวยมากนะครับแล้วก็ในตัวของด้านหน้านั้นนอกจากในตัวของคอนโซลแล้วเครื่องเสียงนะครับอยู่ด้านตรงนี้เลยนะครับผมตัวนี้เป็นหน้าจอแบบสัมผัสแล้วมีตัว Navigator ให้ด้วยนะครับผมสำหรับในตัวนี้นะครับทุกอย่างอยู่ครบเลยสวยงามมากนะครับด้านหน้าตรงนี้ฝั่งของช่องเก็บของของผู้โดยสารด้านหน้านะครับมีแบบบุนวมมาให้นะครับผมสวยเลยนะเพิ่มแบบในเรื่องของแบบความนิ่มในการแบบสัมผัสนะครับด้านหน้าใส่มาให้กับในตัวของลายไม้นะครับผมเล็กน้อยนะผมว่ามีนิดน้อยไปหน่อยนิดเดียวนะครับแต่ผมก็โอเคแล้วนะในตัวนี้สวยนะครับผมในตัวของแบบลายไม้ตรงนี้แล้วก็ในแผงข้างของประตูนะครับผมแหมถ้ามีแบบใส่ตรงกลางใส่อะไรมาหน่อยนะผมว่าสวยขึ้นกว่านี้นะครับแต่ก็แล้วแต่บุคคลนะใครที่แบบชอบลายไม้หรือไม่ชอบยังไงเดี๋ยวลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้ลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับผม ดูช่องเก็บของตัวนี้ไม่ได้มีในตัวของผ่อนแรงให้นะแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะแบบกว้างนะครับพอสมควรแล้วก็ค่อนข้างที่จะลึกนะครับใส่พวกเอกสารอะไรผมว่าตัวนี้เหมาะนะครับ มาดูตรงกลางกันบ้างนะครับตรงหน้าจอการควบคุมต่างๆนะครับเรื่องของแอร์เรื่องอะไรที่จบที่ตรงนี้เลยนะครับผมระบบหมุนด้วยปุ่มเดียวนะครับผมเรื่องของการปรับต่างๆนะครับตัวนี้ด้านล่างมีตัวของ USB ให้นะครับผมแล้วก็มีในตัวของ ออกเซนให้นะครับผมนี่ตัวนี้นะครับ แกะจากด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องแบบล้วงหน่อยลึกหน่อยนิดนึงในตรงนี้นะครับผม power outlet ให้ 1 จุดหัวเกียร์โอเคเลยขนาดกระชับนะครับผมแล้วก็เป็นค่อนข้างที่จะที่ครอบเกียร์นะครับเป็นสั้นๆแบบเล็กๆนะอยู่ในพื้นที่ที่แบบพอเหมาะนะครับเพราะว่าในส่วนของด้านข้างตรงนี้เขาแบบเป็นของที่วางแก้วนะครับผมสวยงามเลยนะ ผมสวยงามนะครับรวมๆภายในของในห้องโดยสารนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ เรื่องของเบาะเป็นสีครีมนะครับ ผมสะอาดสวยงามนะครับ ในด้านท้ายมีตัวของหน้าจอให้ด้วยนะสำหรับลูกๆหลานๆนะครับ ผมในเรื่องของการเดินทางนะครบเลยนะครับ เพราะว่าแบบคันนี้นะถ้าเป็นแบบเรื่องของรถครอบครัวนะครับ ผมว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะสำหรับใครที่มีแบบเล็กๆนะครับ มีลูกมีหลานนะครับในตัวนี้นะครับ เรื่องของการเดินทางมีความเพลิดเพลินนะครับมีเดียนะครับระหว่างการเดินทางได้นะครับครบนะในตัวนี้นะครับใครที่แบบชื่นชอบและสนใจมาชมได้เลยนะครับที่โตออโต้คาร์นะครับผมกับคันนี้นะครับ Isuzu Mu X นะครับผม 3.0 นะครับปี 2018 นะครับมาชมได้เลยนะที่โตออโต้คาร์ราคาอยู่ที่ 829,000 บาทนะครับ 829,000 ท่านใดสนใจโทรศัพท์มาสอบถามกันได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ 083-777-7747 นะครับและ 083-777-7757 ด้วยกันโทรกันเข้ามาได้เลยนะครับฝากช่องทางการติดต่อของโตออโต้คาร์ด้วยนะครับผมแล้วก็ขึ้นไว้ให้แล้วใครยังไม่มีแอปพลิเคชันตัวไหนยังไม่ได้กดติดตามช่องทางไหนฝากกดติดตามด้วยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็มีรถสวยๆนะเสิร์ฟถึงหน้าจอมือถือของคุณตลอด 24 ชั่วโมงนะครับพร้อมกับข่าวสารและโปรโมชั่นพิเศษต่างๆมากมายชมไปได้เลยนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการออกรถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับตามช่องทางต่างๆได้นะครับคอมเมนต์กันที่ใต้คลิปก็ได้คลิปนี้ก็เช่นเดียวกันฝากคอมเมนต์กันไว้ได้นะใครที่มีคำถามนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์รถสวยๆคันนี้ด้วยอยากให้ใครได้เห็นอยากให้ใครได้ชมฝากไปส่งไปให้เขาด้วยนะครับขอบคุณล่วงหน้ามากๆเลยนะครับวันนี้แม็กโตออโต้คาร์ขอลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมแล้วก็ใครที่สนใจนะครับรถคันนี้นะครับผมโทรมาเลยนะครับวันนี้แม็กโตออโต้คาร์ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอให้ทุกท่านมีรถใช้กันทุกคนนะครับสวัสดีครับ Isuzu Mu X